หนึ่งนะคะที่เราอยากรู้คือเราอยากรู้ว่าคุณอยากลดกี่โล
อยากลดกี่กิโล
อยากลดกี่โลและยังไงต่อ
แล้วเดี๋ยวเราจะจัดโปรที่เหมาะกับคุณให้ ขั้นต่ำเซตนี้ที่จัดต้องลด8 ถึง 15 กิโลกรัมค่ะ
นี่
นี่มันโปรเปลี่ยนชีวิตเลยเหรอ
ใช่ เอาโปรเดียวเอาอยู่ เอาโปรเดียวน้ำหนักลด เอาโปรเดียวเปลี่ยนไซส์ไปเลยค่ะวันนี้ โปรตีน LD โปรตีนจากพืช ถ้าเรารู้ๆกันสารสกัดอาหารเสริมที่แพงที่สุดคือโปรตีน
ค่ะ ถูกต้อง
โปรตีนสารสกัดจะแพงกว่าโกโก้แพงกว่าคอลลาเจนแพงกว่าทุกอย่างเลย เพราะโปรตีนของเราสารสกัดมากกว่า 20 ชนิดนะคะ ตรงนี้และของเรามี
ค่ะ
พลังงาน 110 แคลไร้น้ำตาลไร้ไขมัน
ถูกต้อง
หน้ากล่องจะมีการรับรองจากอย.
ถูกต้อง
มีผลงานการวิจัยครบถ้วนหมดนะคะ ใครที่ซื้อไปไม่ต้องกังวลว่าเราจะเอาของไม่ดีให้คุณ เพราะถ้าของไม่ดีเราไม่ขายค่ะวันนี้หนึ่งกล่องแม่แต่ว่าใส่ซองละ30 กรัม
คือจะบอกว่าซองของคุณพี่เขาไม่ได้เป็นซองบางๆโล่งๆแล้วเปิดมาแล้วลมตีหน้านะจ๊ะ
เยอะมาก ใช่ ใช่ซอง
เพราะส่วนใหญ่ก็ใส่แค่15 กรัม
ใช่
15 กรัม17 กรัมไม่ใส่แม่
นี่ใส่ 30 กรัม
ใส่มาเลย 30 กรัมหนึ่งกล่อง
แน่นซองมากๆ
หนึ่งกล่อง10 ซองอย่างเงี้ยแน่นไหมนะแม่เนี่ยเต็มเต็มกล่องเลยเนี่ย
เนี่ย
ลืมบอกที่สำคัญนะครับกิน
เต็มเต็มกล่องเลย
ยังไงจ๊ะ
เจ ทานได้
เออ กินเจทานได้
เพราะ
เพราะว่าตัวนี้นะคะ รับรองทางผลงานการวิจัยเรา
ค่ะ
โคกับโรงงานเรียบร้อยว่าเจทานได้และปลอดภัย100%ค่ะสำหรับคนกินเจ
นี่
โอ้โหได้ทุกเพศทุกวัย
ใช่ค่ะ
ทุกเพศทุกวัย
ทุกกิจกรรม
ใช่วันนี้เพิ่ง
เอาเป็นว่า
เลย
โทรปรึกษากับแลบมา
ใครที่อยากหุ่นดีใครที่ตอนนี้มีปัญหาพิมพ์เข้ามาแม่ตั๊กจะบอกโปรแล้วนะแต่เราอยากรู้ก่อนว่าอยากลงกันสักกี่โล
อยากลงกี่กิโล
ตอนนี้ติดกันอยู่ที่กี่โลพิมพ์มาบอกสิ
มี 10 กิโลแม่ต่ำต่ำ10กิโล15กิโล20โล30โล บางท่านก็50โล อยากลงแบบหนุ่งห้นิงค่ะ
โอ
อยากลงแบบแม่ตั๊กค่ะ อยากผอมและกระชับค่ะ
นุ้งหนิงดูซิเนี่ยเอาลงแบบนี้ใช่ไหมเอาสวยแบบนี้ใช่ไหมใช่
ใช่เขาบอกอยากลงแบบหนุ่งหนิงเห็นหนุ่งหนิงแล้วเป็นแรงบันดาลใจค่ะ ตอนนี้นะคะ อยากมีหุ่นที่ดีมากค่ะ โอเค แม่กล่องหนึ่งเนี่ย10ซองเต็มๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซองละ30กรัม10ซองก็300กรัม
ถูกต้อง
คุ้มไหมแม่
ผมเป็น
อุ้ยมันคุ้มตั้งแต่
เกินนะ
เกินแล้วมันเกิน
ไม่
แล้ว
จะคุ้มแล้ว
กล่องล่าสุดส่วนใหญ่โปรตีนเขาขายกล่อง10 ซองนี้ก็ 1,900
ลองดูราคาทั่วไปปกติโปรตีนจากพืชก็ประมาณ 1,900 1,500 1,400 1,300 1,400เตรียมต่ำ
ประมาณนั้นใช่ 1,900 ถูกต้อง
ไม่มี
แต่ของตั๊กเนี่ย1,590 บาทค่ะแม่กล่องหนึ่ง
ค่ะ กล่องหนึ่ง
ทานได้10วันลง2-4กิโลกรัม กล่อง 1,590 วันนี้โปรตีนจากพืชของแบรนด์เลดี้ตั้งแต่เปิดตัวมายอดขายถล่มทลายมาก
ค่ะ
ไปดูหน้า Facebook ตั๊กได้เลยว่าส่งสินค้าโคตรเยอะค่ะ เอามา2กล่องค่ะ
นี่
เอาไป3กล่องดีกว่าทานได้1เดือนไปเลยค่ะ
วางเลยหนึ่ง
แถมเหรอ
ค่ะ1แถมไปอีก2กล่องค่ะ แบบนี้เลยค่ะ
นี่ หนึ่งแถมสองแบบนี้
ไปแบบนี้ค่ะแม่ตอนนี้รออยู่อีก20,000ท่านแม่เอายังไงคะ
หนึ่งแถมสองหนึ่งเดือนพอดี
ใช่ก็ทานได้30วัน30 ซองไปเลยแม่
30 ซองหนึ่งเดือนพอดี